สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ มาถึงแล้วนะกับเหรียญหลวงปู่ทวด เปิดโลกหลวงปู่มหาศิลานะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะกับรายการเนื้อตะปูสังฆวานรลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ มีทั้งหน้ากากเงินหน้ากากทองคำฝังพลอยต่างๆเนาะนะครับ รายการนี้จะแบ่งปันพี่ๆวันนี้เลยนะครับ ราคาจองอยู่เท่าไหร่นะครับ สองร้อย สี่สิบเก้า บาทนะ จัดสร้างเท่าไหร่ครับ แค่เก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์หรือประมาณหนึ่งร้อยลังนะครับ รายรายการนี้จะแบ่งปันให้พี่เท่าไหร่ดี โอ้โห มีใบรายการข้างในด้วยนะนี่ครับ เปิดให้ดูสดๆเลยนะ เดี๋ยวพบกันวันนี้ราคาจอง สองร้อยห้าสิบ บาทจัดไปที่ เอาแบ่งปันพี่ๆครับ ในราคาลุ้นละ สามร้อย บาทนะครับ ลุ้นละ สามร้อย บาทนะเนี่ยซีลเดิมกล่องดำนะครับหนึ่งลังลุ้นสองพิมพ์ตาม ที่ได้ผมได้แจ้งไปเลยนะครับนี่ครับหนึ่งลังนะหนึ่งร้อยองค์เต็มนะครับหนึ่งร้อยองค์เต็มนี่โอ้โหก็จะมีนี่นะครับแบ่งเป็นสองพิมพ์เนาะอย่างนี้เลยนะครับนี่ใครสนใจจองได้นะลุ้นละสามร้อยบาทนะครับนี่มันมีลุ้นหน้ากากทองคำในรายการนี้ครับนี่นี่นี่ นี่หน้ากากเงินลุ้นหน้ากากทองคำห้าเหรียญจัดสร้างแค่เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยลังนะไว้พบกันเลย ยาวไป